สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดอาลัยต้นสยามนนท์ปฏิบัติหน้าที่ดับเพลิงหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรีโพสต์อาลัยต้นสยามนนท์วีรบุรุษนักดับเพลิงเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนย่านทวีวัฒนาเมื่อวันเสาร์ที่สามเมษายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีซึ่งเมื่อวันที่สามเมษายนเพจ เฟซบุ๊ก หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรีได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยต่อการจากไปของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้นสยามนนท์หลังปฏิบัติหน้าที่จากเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนหมู่บ้านกฤษดานครสามสิบเอ็ดแขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนาโดยมีข้อความระบุว่าอุดมการณ์เป็นหนึ่งที่พึ่งประชาชนคำอธิษฐานของนักดับเพลิงและนักกู้ภัยทุกๆครั้งที่ข้าพเจ้าต้องออกปฏิบัติหน้าที่ข้าพเจ้าต้องเผชิญกับเปลวไฟที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงข้าพเจ้าขอวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของผู้ประสบภัยทุกๆเสียงแม้จะเป็นเสียงลมหายใจที่แผ่วเบาก็ตามขอให้ข้าพเจ้ามีพละกำลังและได้ใช้อ้อมแขนทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกๆชีวิตให้รอดพ้นอันตรายไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญมีสติปัญญาสามารถหาวิธีฝ่าฟันอันตรายเข้าไปช่วยเหลือได้และขอให้เขาเหล่านั้นปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงและหากแม้ว่าข้าพเจ้าต้องมีอันเป็นไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดปกปักคุ้มครองครอบครัวของพระเจ้าด้วยเถิดขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ